อั้มพัชราภาโพสต์ภาพล่าสุด ชาวเน็ตแห่ทักสีหน้า บอกความรู้สึกชัดเจน กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับอั้มพัชราภา หลังเลิกกับไฮโซโพก ปิดฉากรัก 5 ปี ทุกประเด็นที่ถูกถกเถียงกันสนั่นโลกออนไลน์ ก็เป็นอันว่าเคลียร์จบทุกฝ่าย ซึ่งล่าสุดสาวอั้มโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรม เป็นภาพที่สาวอั้มไปทานอาหารร้านน้องสาว ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างชมความสวยของแม่ ให้กำลังใจ ก็ยังโฟกัสสีหน้าของเธอที่บอกว่า สาวอั้มสดใสมากๆอีกด้วย สวยสะพรึง รักมากจะเป็นกำลังใจให้พี่อั้มเสมอ คิดถึงนะ กอดกอด ไม่เคยรักน้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว รักและห่วงใยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ กอด รักพี่อั้มมาก สวยจังเลย เป็นกำลังใจให้คุณอั้ม คุณอั้มเป็นคนมีจิตใจดี ถ้าคนดีมีศีลเสมอกันก็อยู่ด้วยกันไป หุ่นดีมากๆ สวยสุดๆเลยค่ะ สมบัติของชาติ สวยหรูดูแพง โสดแล้วสวยมาก หนุ่มๆต่อคิวพี่อั้มแล้วค่ะ ดูยังไงว่าพี่อั้มไม่สดใส ใช้ตาตุ่มดูเหรอคะ ใช้ตาดูใหม่ได้นะ ยังไงก็รักเหมือนเดิม ไม่ได้อวยแบบขาดสติแน่นอน แต่เรื่องของความรักและหัวใจ มันละเอียดอ่อน ไม่ผิดเลย ถ้าใครๆจะรู้สึกคิดแบบนั้นได้ ยิ่งกับคนที่เคย ตัวจริงสวยมากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ